เพื่อนในเองเนี่ยเกมเลยครับก็จะมาเล่นแบบ ตามคำขออีกแล้วก็คือ ปอเช่เกมเมอร์ขอมาครับ ก็ผมก็จะพิมพ์รับแต่ผมก็ทำให้เหมือนเดิมนะต้องเช็คด่านก่อนว่ามันมีไหม O ใหญ่ Y L สาม W แล้วก็กดไอ้นี่ครับกดส่งแต่ผมไม่ต้องกดเพราะว่าแบบมันอยู่นี่ครับเนี่ย ถ้าเกิดแบบมันก็มี ไอ ดี ตรงข้างล่างอยู่ครับ มันมีเป็น E เล็ก X ใหญ่ D M M แล้วก็กดโอเคแต่ว่าผมไอ้นี่แล้วไปก็ไม่รู้แล้วไม่ได้ดูด่านเขา ไปเร็วกว่านี้ แต่ก่อนอื่นผมน่าจะ เอารถคันนี้ไปเลย ซี วี เพราะด่านของปอร์เช่เนี่ยไม่ธรรมดาสักด่านเลยแบบยากมากเลย What is Blood doing โอ้โห แค่แค่เริ่มมาผมก็แบบ หลับสนิทเดี๋ยวเดี๋ยวเผลอไปกดแชร์ผมต้องกดเล่น What is Blood doing มันต้องใช้ความเร็วขึ้นไปนะครับอาจจะต้องใช้ rally car โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูเขาเล่นก่อนดีกว่า ไปดูว่าเขาใช้รถอะไรดีกว่า อืมคันนี้เหรอ โอ้โหโห เห็นจากสภาพด่านแล้วไม่น่าจะผ่าน ผมดูแบบคูณสี่นะเมื่อกี้แต่ว่ามันครับผมก็ดูไม่ได้เสร็จ เขาใช้อุปกรณ์ทำนี้นะ โอ้โหลอยขึ้นไม่ได้มันแบบนี้เลย ยากมาก คือคือความเร็วไม่ถึงผมก็ติดอยู่ตรงเนี้ย ความเร็วถึงก็ได้เจออะไรไม่รู้แล้วอุ้ยอ๋อมันมีไม้อยู่ข้างหลังครับอ๋ออ๋ออ๋อตาย คือไม้อะเราต้องถอยหลังไปโดนไม้นะเมื่อกี้รู้ทริคแกคือไม้พอไม้มาทับปุ๊บรถผมมันไปเลยเห็นปะ เมื่อกี้แต่ตอนนี้ตาย โอ้โหผมต้องโดนไม้ทับจริงดิ โอ้แล้วกว่าจะได้ โอ้โหได้มันช้าไปนะมันต้องเร็วเหมือนเมื่อกี้แต่เมื่อกี้ก็เร็วไป ปึ๊บมาสวยเฮ้ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย ปึ๊บเฮ้ยเอ้าขึ้นมาได้ครับแต่ว่าโดนลาวา โอ้สภาพ ได้ปะเนี่ย ไม่น่าได้ ผมก็ทำไมมันต้องมีไม้ลงมานะ ตอนนั้นดูคลิปเขาคุณเทียนไม่ได้ทำอย่างนั้น ลอยไป มันยากจริงๆนะผมไม่ได้แบบเล่นกาก ผมยังไม่ผ่านจุดแรกเลยที่เราต้องไปนะ อุ้ยโอ้โดนลาวาตายอีกแล้ว คือพอขึ้นมาได้มันก็จะมีลาวากั้นนะเพราะฉะนั้นต้องแบบพอดีรูมาก ลาวาแบบรอมอรู้มือจัด คือเราต้องแบบนี้แต่ว่าเร็วกว่านี้แล้วสูงกว่านี้นะเร็วกว่านี้นิดนึงแต่สูงกว่านี้ต้องเยอะหน่อย ผมรู้ทริคแล้ว แต่คือมันต้อง landing ให้ถึงบนนั้นนะแต่มันยากเกินไป แล้วคือผมตรงนี้มันยังไม่ได้แล้วหลังจากเนี้ยโอ้โหมันยากกว่านี้อีกนะ เร็วแบบนี้ รอดไหม เอ้าโดนลาวาตายอีกแล้ว โหชีวิต ด่านนี้ก็อาจจะเห็นผมตายที่เดิมซ้ำๆซากๆนะครับแต่ก็ เฮ้ย โอ้เกือบขึ้นเลยแหละโอ้ ตายแบบไร้ขีดจำกัด อันนี้ก็ไม่น่าได้แล้วแหละ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมลองอัดคลิปนอกรอบแล้วก็ลองเล่นดูนะผมว่าโอ้โดนลาวาเมื่อกี้ได้แล้วนะแต่ว่าโดนลาวานิดหนึ่งตาย ได้ไหม เฮ้ยได้เอ้าไม่ได้ อืม อีกสามครั้งแล้วผมจะไปเล่นอีกด่านนึง ได้ไหม ไม่ถึง ตายรัวๆยังไม่ผ่านจุดแรกเลยนะ เอ้าโดนทับตายเอาใหม่ เหลือเหลืออีกรอบนึง รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วที่ผมจะพยายามเออโอเคไปเล่นด่านอื่น Very hard หมดหน้าเมื่อกี้ยังไม่รอดเลย เมื่อกี้ยังไม่ผ่านจุดแรกเลย แล้วมันแตกต่างอะไรกับด่านเมื่อกี้เนี่ย มันด่านเดิมมันเนี่ยมันเหมือนเดิมเลย มันมันคล้ายๆเดิมอะโอ้โหตอนแรกกับตอนนี้มันเหมือนเดิมแล้วผมก็แบบ คือตอนที่ผมเล่นครั้งแรกอะมันมันก็เหมือนกับไอ้ด่านมันมันเหมือนมันเหมือนเป๊ะๆกับด่านนี้เลยครับแต่ว่า แล้วผมจะผ่านยังไงว่าผมไม่เคยผ่านด่าน นู้นถ้าเกิดผมผ่านด่านนี้ด่านนี้ผมก็แบบ มันง่ายแล้วไงเพราะมันต้องทำเหมือนเดิมแบบเหมือนเดิมที่เดิมอะ มันคนละด่านจริงๆนะ ไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ยเราขึ้น เอ้าผมอุตส่าห์ขึ้นไม่ได้แล้วแต่ว่าล้อหลังมันติดแล้วมันไปมันนี่ไปโดนลาวา โอ้เกือบได้ landing เฮ้ยเอ้าล้อติด ข้างหลังมันอยู่ข้างในผมเลยตายไม่งั้นเมื่อกี้เกิดไม่ติดนะผมรอดแล้วอ่ะ มันก็ยากจริงนะแต่แนะนำให้ไปลองเลยคนที่ชอบความท้าทาย หิวนะ มันต้อง speed จริงๆครับคือแบบต้อง อันนี้มันมันคือต้องอาศัยบั๊กนะ มาแบบนี้มาแบบนี้ยังไงโอ้โหโดนลาวาเต็ม ไงล่ะโอ้โหโดนลาวาเต็ม ผมอยากรู้ว่าเขาเล่นยังไงแบบ กี่ร้อย take เนี่ยมาคอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าเกิด take เดียวอันนี้ไม่ใช่พระเจ้าอันนี้ไม่ใช่มนุษย์ละ เป็นพระเจ้าแทน โหดจัด take เดียวไม่น่าไม่น่า take เดียว อืมอืม ผมยังไม่ผ่านจุดเดิมซ้ำๆซากๆตาย โอ้ยผมช้าไป ซี ซี อี บี ใช้ก็ได้ครับแต่มันสูงไปไง เอ้าแล้วมันร่วงลงมายังไงเนี่ย พี่ชายลงร่วงลงมาก่อนกำหนด น่ะเดี๋ยวก็ตายอีกแล้ว พอมันสูงไปแล้วอันนี้มันต่ำไปไงผมต้องทำด่านที่มันคล้ายๆแบบนี้แล้ว แต่ก็ขี้เกียจทำอีก ได้ได้ไม่ได้แล้ว เร็วไปบีไลท์ คือปัญหาคือเร็วไปนะครับแล้วก็ต่ำไป ต้องมีความพอดีบ้าง พอมันจะได้ล้อหลังก็มีปัญหาอีก ไม่ก็แบบเร็วไม่พอแบบนี้ มันก็เลยยากนะ ปุ๊บไป ยังไง ไม่ได้ปะเนี่ยโหไม่ได้ช้าไป ก็อาจจะมีแค่เพลงนี้ซ้ำๆนะเพราะผมแบบไอ้นี่มันยากมาก เฮ้ยเอ้าไม่น่าเลยแต่เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ไม่บังคับลงก็ลงลาวามีแค่สองอย่างเนี้ย Bro, what the hell เอ้าแล้วมันลงมาก่อนกำหนดวะ เกมโคตร broken อะ เล่โอ้ย not good เอ้ be broken to be อะ ยากไปปะครับ ก็ ทำแมปแบบนี้มาให้ผมเล่นก็ได้ครับแต่มันไม่ได้ยากเท่านั้นมันแบบให้มันพอให้มนุษย์เล่นได้นะ แต่ที่จริงมันก็เล่นได้แหละแต่ผมไม่ไม่เก่งเองแหละแต่มันยากมากเลยนะสำหรับผมอะ มันต้องคือแบบแค่แค่ลอยไปตอนแรกก็ว่ายากแล้วต้องมันระแวงลาวาที่มันอยู่ข้างบนนั้น เอาได้แล้วแต่ข้างหลังโดนเหมือนเดิม ครั้งสุดท้ายที่ผมจะพยายาม น่า ก็ด่านก็ด่านพวกนี้ก็สนุกนะครับแต่ผมก็ตายที่เดิมก็จะมาโชว์ว่าเขาเล่นว่าด่านเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่ามันผมเล่นหนึ่งแค่นั้นเอง ผมจะ speed คูณสองให้ เนี่ยมันต้องพอดีจริงๆนะครับ อันนี้ขึ้นอันนี้อันนี้ผมไม่น่าขึ้นได้นะครับตรงนี้ นี่ก็ต้อง bye bye ยอมแพ้ เนี่ยมีละไว้ครับอืมโอ้ยอะไรเนี่ย เต็มไม่หมดเลย ผมคูณสองให้นะมันมันคลิปไม่ได้ไว คลิปมันเท่านี้เองแต่ผมคูณสองนะ อืม ดูความซับซ้อนของมัน ซับซ้อนซ่อนเงื่อน ยิ่งกว่ายิ่งกว่าคณิตซับซ้อนยิ่งกว่าคณิต โหมีลงมีลงไปเก็บน้ำมันด้วย โหดจัดอ่ะโอ้ยเมื่อกี้เกือบตายแล้วครับแต่ก็รอดมาได้แต่วันนี้ยกล้อยกล้อ โอ้ยตีลังกาเรียบร้อยเข้าใจ นะครับแล้วก็ไปดูด่านเอามัน อ๋ออันนี้มันมีอีโมจิ เวลานี้ก็มากกว่านะสงสัยยากกว่า ที่ผมพาดูเพราะผมเล่นไม่ถึงไหนเองนะครับ โอ้โหอันนี้ยากกว่าเยอะเลย ไอทางขึ้นเมื่อกี้ แต่ลงไปก็ไม่รู้มันจะมีอะไรนะครับแต่ว่าน่าจะตายอ่ะ แล้วมันแตกต่างกับเมื่อกี้ตรงไหนผมว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย มันก็แตกต่างนะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อย ด่านโคตรซับซ้อนเลยนะคนที่ไม่รู้อะ เนี่ยอันนี้คือด่าน ก็เพราะว่าในนี้ไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องอาทิ Play ด้วยครับโอเค bye goodbye ก็นี่ครับคือความซับซ้อนของด่าน very hard โอ้ว่าได้โอเคบ๊ายบายก็หนุกมากๆเลยครับผมขอบคุณครับ